มาครับมาครับไอ้เหี้ย เมื่อกี้กูพากวอลคู่บูฮาร์ดกับ อะไรนะหอยหี ไอสัตว์แม่งกูพากเรียบร้อยแล้วจบแล้วแต่เสือกลืมสลับจอ เสือกไปล็อกจอ แซด เอ็ม โอ บี เอส กูอะโคตรเหี้ยเลย พากอย่างเต็มที่เลยนะกูจับกล้องแต่ดกโดยนะสัตว์ เย็ดแม่ลืมลืมสลับจอไอ้เหี้ย อันนี้สลับยังวะเรียบร้อยนะ ดู โอเค รอบชิงที่สามปะ ไม่รู้รอบที่อะไรอะแต่เหลือเอ้ยแต่เข้ากันมาสามทีมแล้วอะรอบแรกอูแพ้ รอบสองบูฮาร์ชนะ หอยหี มาดูไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ใครจะได้เหลาเต่าครับจังหวะนี้ทาวิทหรือเปล่าทาวิทมานาเหลือๆกันนูนเยสซัดกันแล้วทาวิทกันนูนเยสลำไทยเก๊กใส่กันแล้วอุ้ยไม่ตายนะ ทาวิทได้โอ้โหไม่ได้คิวเนี่ย นูนเยสจัดให้ โอ้โห โอ้โห เวอร์เกินไอ้เหี้ยโอเวอร์ไม่ต่ำกว่า ห้าพันสองร้อย กูบอกเลยดูจากด้วยสายตาและ damage แบกิวโดนยกไม่ตายหรอก เอ้าไอ้เหี้ยแบกิวบางเหรอวะ ไอ้เหี้ยเดอะแบกเป็น ดาบยกถึกไม่ใช่เหรอวะทำไมอีแบกิวตาย โอ้โหเหี้ยซันเดย์เย็ดแม่เหล่าโคตรบ้า ลูกปัดยกพันกรไปสวยนะช็อตนี้สวยนะครับ ซันเดย์โดนล็อกไม่ได้ออกเลย อือหือบูฮาร์ดโดนอย่างไวไอ้สัตว์ อิมมอร์ทัล โอเวอร์ชงลงช็อต เบบี้เดียซัดซัด ซัดโอ้โห โอ้โหไม่ได้ไอ้เหี้ยจะบาโดนอีกเอ้าเข้ามาโดนทีละคนเลยเอ้า อีได้แล้วเออไม่ต้องเก็บแล้วเออ ไม่ต้องเก็บแล้วเออเหี้ยเก็บโอ้โหแม่งไม่ได้อีกสองที อยู่ไหนวะโอ้ชงลงช็อตอะ อุ้ยฝั่งนู้นด็อกเบนโดนเบบี้แดงแล้ว ดูสองจอเลยกูชิบหายแล้วแต่แม่งอัดได้จอเดียวดิ เข็มเหลาเข็มเหลา คู่นู้นก็อยากดูคู่นี้ก็อยากดูไอ้เหี้ยรักพี่เสียดายน้องเอ้ายกว่าวไปหนึ่ง ตัดไม่แม่นตัดไม่แม่น บูฮาร์จะได้เข้าไหมฮะจังหวะนี้ ปั๊ม damage ก่อนทาวิตปั๊ม damage ก่อนเดี๋ยวเขิน ไม่ต่ำกว่าห้าล้านรอบเนี่ยทาวิตจะบอกให้ มันได้เล่นสองเสาเลยอะโคตรบ้า อือหือโดนตบกระเด็นไป อู้ ยกได้หนึ่ง บูฮาร์จะเข้าได้หรือเปล่า โอ้ยอียังสวยเฮียใครอีวะได้อีเสาด้วยอย่างเงี้ยสวยทำเองอย่างนี้เขาเรียกว่าทำเองไม่รอดับยกไม่ต้องรอดับยกอาญาทำเองเลยเป็นไงอะ แบกิวไหวเปล่า ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เขียวยังไหวอยู่บูฮาร์ดเอาหน่อยดิ มันถึกจังวะเฟรมบอยเนี่ยเฮีย อุ้ย เฮียเตะเข้าวงดับยกด้วยสเปเชียลบอยเฮียโคตรดีจีนักแข่งอ่ะ ยังบิดแม่งเดือดจัด อุ้ยยังบิดโดนอีไม่ตายครับมีโลกันอีอุ้ยยังบิดปล่อยหลุดนะยังบิดอุ้ยอุ้ยยังยังบิดชิบหายแล้วโอ้โหบักโอ้บ้า ชิบหายแล้วยังไงเนี่ยแบร์อย่างนี้แบร์จะแก้ยังไงเหล่าฟรีนะแบร์เอา เอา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 แบร์แบร์ทำอะไรแบร์ อุ้ยตั้งใหม่ตั้งใหม่ไอเทมยังอยู่เว้ยเสื้อเสาสองอันทุบอยู่ดูดอยู่ไหว ปูฮัทอีกชุดเดียวแตกเอาหน่อย นี่ไงดูดหล่นไปดิ ไอ้บูฮัทเดือดว่ะ โอ้ฝั่งนู้นด็อกเบนจะแตกแล้วไอ้เหี้ยทำไมโดนหนักจังวะซีหนึ่งเลยวะ เอ้า น่าจะกดคิวปั่นเนี่ยได้อีเสาแล้วเนี่ยไป สวยได้อีอยู่ดี แตก ทาวิตเต็มหลอดโอ้โหเสียดุยเสียดุยจุยใจว่ะไอ้เหี้ย เสียดุยลุยใจว่ะ บูฮาจะปิดได้หรือเปล่าบูฮาจะปิดเกมได้หรือเปล่า อู้อีกอีกจอหนึ่งเดือดว่ะ ล็อกเป็นโดนครับ สองล้านต่อห้าล้าน เอ้า ทาวิตไม่ถึงหนุ่ม นี่ไงโดนล็อกไปดิมานาเต็มดีนะ อุ้ยอุ้ยได้ทอนได้ทอนอยู่อุ้ยได้ทอนอยู่ได้ทอนอยู่เข็ม ขโมยหรือเปล่าขโมยหรือเปล่า อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวเรียบร้อยครับ แบกควยหัวคิวแบกกระดิวหัวควย หูทาวิสามล้านห้าเอง damage เฮียซันเดย์